บีม
เฮียไอ้มิวมันเรียกชื่อหนู
แกมันกระจอกไม่มีสิทธิ์มาเรียกชื่อแฟนฉัน
ชื่อคุณมันคงวิเศษมากเลยสินะคะ คนอื่นถึงเรียกไม่ได้
พวกบ้านนอกเหมือนกันนี่เองมิน่าล่ะถึงได้ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเหมือนกันกระเป๋ามันเป็นแบรนด์ด้วยนะแต่เป็นแบรนด์กอ
Lovely Family TV
น่านะ ฉันอยากให้พวกเธอไปด้วยจริงๆ
ไปปะ
เมล
เราไม่ไปหรอกชีวิตเลิศหรูอลังการแบบนั้นมันไม่ใช่ตัวตนของเรา
ออม ช่วยพูดให้หน่อยดิ เธอสองคนเป็นเพื่อนรักเราเลยนะ
นิ้ง ถ้าเป็นงานวันเกิดเธอ เราสองคนไปได้นะ แต่นี่เป็นงานเลิศหรู ต้องใส่สูทผูกเนคไท พวกเราไม่ไปหรอก
อ่า ก็ได้ งานมือนี้ฉันเลี้ยงเองนะ
โอเค ตามใจเจ้าภาพ มา ชน
ชน
ชม
ไปเร็วเขาหิวแล้ว
บีม
เฮียไอ้มิวมันเรียกชื่อหนู
ไอ้มิวแกกล้าดียังไงมาเรียกชื่อแฟนฉัน
มิว ไปเรียกชื่อเขาทำไม
ขอโทษละกัน
อะไรนะ บีมได้ยินปะ
ไม่ได้ยินอะได้ยินแต่เสียงไส้เดือนงิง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 
อย่าให้มันขนาดนั้นเลยนะ ต่างคนต่างอยู่เถอะ อย่ามีเรื่องกันเลย
ไม่ได้เป็นเธอเธอก็พูดได้นี่ไอ้มิวมันเรียกชื่อฉันฉันเสียหาย
แค่เรียกชื่อมันเสียหายตรงไหนล่ะบีม
นั่นเฮียมันเรียกชื่อหนูอีกแล้ว
แกมันกระจอกไม่มีสิทธิ์มาเรียกชื่อแฟนฉัน
แกมันก็แค่ของเก่าที่ฉันเขี่ยทิ้งห้ามมาเรียกชื่อฉัน
ชื่อคุณมันคงวิเศษมากเลยสินะคะ คนอื่นถึงเรียกไม่ได้
ใช่ ทำไม
ไม่ทำไมหรอก พอดีว่าแมลงสาบที่บ้านฉันเขายังไม่มีชื่อ ฉันจะได้ตั้งชื่อเขาว่าคุณบีม มีห้าตัว ก็ต้องเป็นคุณบีมหนึ่ง คุณบีมสอง คุณบีมสาม คุณบีมสี่ คุณบีมห้า
หยุดเลยนะเธอเป็นใครกล้าดียังไงมาล้อชื่อฉันแบบนี้
เขาเป็นเพื่อนฉันเองแหละ
อ๋อ พวกบ้านนอกเหมือนกันนี่เองมิน่าล่ะถึงได้ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเหมือนกัน
เสื้อยืดกางเกงยีน แล้วมันหนักส่วนไหนของคุณไม่ทราบคะ
มันไม่หนักหรอก แต่มันขัดลูกหูลูกตาพวกฉัน
อุ๊ยเฮียกระเป๋ามันเป็นแบรนด์ด้วยนะ แต่เป็นแบรนด์กอ เฮีย เหมือนมันจะใส่เสื้อแบรนด์ด้วยนะ
อะไรของเธอเนี่ย
เฮีย แบรนด์นี้หนูเคยเห็นในห้าง ของแท้หรือเปล่าเนี่ย
ของแท้ เธอรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักสิทำไมจะไม่รู้จัก ฉันนี่แหละเจ้าแม่แบรนด์เนม D I O R ดุย
อ๋อ พี่จำได้แล้ว แบรนด์ดุยนี่แหละ ที่พี่เคยไปเสนองานที่ตึกเขา
เขาอ่านว่าดีออไม่ใช่หรอ
อืม
เออพูดถึงเสนองาน ไอ้มิวแกเห็นป้ายงานเลี้ยงบริษัท แอล เอส ที ป่ะ
เห็น ทำไมเหรอ
ก็ไม่มีอะไรอะนะ พอดีฉันได้รับเชิญไปเป็นแขกในงาน ในฐานะ แขก วี ไอ พี ผู้รับเหมาคู่สัญญา โครงการพันล้านของบริษัท
งานเลี้ยงระดับประเทศแบบนี้แกจะไปก็ได้นะไอ้มิว
อุ๊ย แล้วจะมีคนเชิญมันเหรอบีม
กระจอกแบบนี้ไม่มีคนเชิญหรอกเฮีย
นั่นน่ะสิ เธอจะไปด้วยก็ได้นะ
ถ้ามีคนเชิญ
สรุป พวกเธอจะไปไหม
ไป
โอเค good
อะไรกันไหนบอกว่า วี ไอ พี อุตส่าห์ขึ้นไปข้างบนกลับโดนไล่มาข้างล่าง
ก็เป็นแค่ผู้รับเหมาสร้างส้วมคนงาน เขาให้บัตรมาก็ดีเท่าไหร่แล้ว
สร้างส้วม แล้วมันจะได้กำไรเหรอเฮีย
ก็พอได้แหละสองล้าน
โครงการพันล้านนี่งานแค่เนี้ย
ชั้นสิบสี่วสองตอนนี้ท่านประธานมาแล้ว เปลี่ยน ชั้นสิบสี่เตรียม standby ด่วน
ไปจัดการทำไมเล่า
เฮียท่านประธานรู้จักเฮียหรือเปล่า
ไม่รู้จัก
อ้าว แล้วงานเลี้ยงต้อนรับผู้รับเหมานี้ล่ะ
จริงๆเขาจัดงานเลี้ยงต้อนรับกรรมการผู้จัดการคนใหม่ที่เป็นลูกสาวท่านประธานน่ะ
โอ้โห อุตส่าห์เช่าชุดมา
มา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 
ไอ้มิว
นี่พวกแกได้รับเชิญด้วยเหรอ
ไหนก็เบิ่งตาดูสิ
ป้าย วี ไอ พี เฮีย มันมีป้าย วี ไอ พี ได้ไงเฮีย
อุ๊ย visitor หรองั้นก็ต้องอยู่ชั้นล่างอะดิ ไปกันเถอะพวกเราไปชั้นบนกันดีกว่า
นิ้ง ทำไมไม่บอกความจริงไปเลยล่ะว่าเธอเป็นใคร
เออ จริงด้วย
ไม่มีทาง หน้าอย่างพวกมันไม่มีทางเป็น วี ไอ พี เดี๋ยวพวกมันก็ต้องโดนไล่ลงมา
โอ้ย ห้องนี้ก็ไม่แย่นะเนี่ย
บีม นั่นไง ว่าแล้วเขาต้องไล่มันลงมา
จริงด้วย น้ำหน้าอย่างพวกมันไม่มีใครเขาเชิญไปเป็น วี ไอ พี หรอก
นี่ โอกาสสุดท้ายของพวกเธอแล้วนะ ก่อนที่พวกเธอจะเสียใจ
โอกาสสุดท้ายงั้นเหรอ ฉันจะให้โอกาสพวกเธอ มากราบขอโทษฉันสิ แล้วฉันจะให้นั่งร่วมโต๊ะด้วย เร็ว
อ้าวนิ้งอยู่นี่นี่เองคุณย่ามาลูก
คุณย่ามาเหรอคะคุณพ่อ
ใช่ลูกท่านมาแสดงความยินดีกับหนูที่หนูได้เป็นกรรมการผู้จัดการ
กรรมการผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก เพื่อนหนูล่ะลูกนิ้ง
ใช่ค่ะ เพื่อนรักหนูเองค่ะคุณพ่อ
งั้นพาขึ้นไปหาคุณย่าด้วยกันเลยไป
ค่ะคุณพ่อไปพวกแกขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทานให้อิ่มนะ เพราะนับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าสัญญาใดๆที่ทำกับบริษัทฉัน ฉันจะยกเลิกทั้งหมด เฮีย ไปพวกเรารีบขึ้นไปกันเถอะ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย